หากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดชำรุดทรุดโทรมลงนะคะผู้เกี่ยวข้องอาจจะมีการเลือกวิธีรื้อถอนเพื่อก่อสร้างใหม่แต่ว่าทางบางจังหวัดนั้นก็มีแนวคิดที่แตกต่างกันออกไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อย่างที่จังหวัดนครพนมนะครับจวนผู้ว่าอายุเกือบหนึ่งร้อยปีและมีสถาปัตยกรรมโดดเด่นแบบตะวันตกเตรียมเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ครับให้ประชาชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ของจังหวัดติดตามจากคุณมยุรีอัครบาลครับ
จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังนี้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า รูปแบบสถาปัตยกรรมของตัวอาคารได้รับอิทธิพลจากตะวันตกช่วงสมัยสงครามอินโดจีน ประตูและหน้าต่างมีลักษณะโค้งส่วนภายในตัวอาคารมีการจัดวางผังที่เหมาะสม จวนหลังนี้ในอดีตใช้เป็นที่พำนักของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และเคยเปิดให้หน่วยงานราชการหลายแห่งใช้เป็นอาคารที่ทำการ กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายนิคมเกิดขันหมากผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมขณะนั้น มีแนวคิดที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์จวนหลังนี้ จึงได้เริ่มปรับปรุงอาคารโดยมีกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบและเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
เราเรียกว่าสถาปัตยกรรมแบบ colonial สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ความโดดเด่นก็คือจะไม่มีเสาภายในอาคาร เพราะฉะนั้นการรองรับน้ำหนักจึงเป็นใช้ผนังรองรับน้ำหนักรวมถึงต้องมีห้องใต้ดิน เป็นเหมือนรากฐานที่จะรองรับน้ำหนักของตัวอาคารด้วย ซึ่งห้องใต้ดินเนี้ยมีประโยชน์เมื่อครั้งนั้นก็คือให้ท่านผู้ว่าได้ลงไปวางแผนการ ต่อสู้กับชาวต่างชาติที่ยังมาลุกรานล่าอาณานิคมอยู่ในตอนนั้นนะคะ แล้วก็มี การขังนักโทษด้วยนะคะในห้องใต้ดิน
ภายในพิพิธภัณฑ์ชั้นล่างถูกจัดเป็นนิทรรศการภาพถ่ายในอดีตเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อตั้งเมืองนครพนมพร้อมทั้งรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตที่หาดูได้ยากมาจัดแสดงไว้ ส่วนด้านในจัดแสดงโต๊ะทำงานรวมทั้งทำเนียบผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ส่วนชั้นบนเป็นห้องจัดแสดงห้องประทับเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จมาประทับแรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และภาพถ่ายพระราชกรณียกิจของทั้งสองพระองค์ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ต่างประทับใจที่จังหวัดนครพนมได้อนุรักษ์อาคารหลังนี้ไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์
มีผู้ว่าหลายท่านเลยนะครับ ที่ ปกครองนครพนม แต่มีผู้ว่าเพียงสามท่านเท่านั้นเองที่ให้ความสนใจกับจวนผู้ว่าหลังเก่าหลังนี้ ซึ่ง จะสังเกตเห็นว่า เมื่อเทียบกับจำนวนผู้ว่าทั้งหมด กับสามท่านเนี้ย เป็นสัดส่วนซึ่ง คนในณปัจจุบันเนี่ยสนใจของเก่าทำไมน้อยลง มันทำให้การอนุรักษ์ให้สูญเสียไปเยอะงั้นต้องขอบคุณผู้ว่าทั้งสามท่านที่ช่วยประคับประคองตรงนี้ให้ให้เป็นอย่างนี้
นอกจากอาคารพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า ด้านหลังยังมีอาคารขนาดเล็กอีกสองหลัง จัดแสดงเกี่ยวกับไหลเรือไฟ ซึ่งถือเป็นงานประจำปีของจังหวัด และอาคารนิทรรศการโรงครัวในอดีต ซึ่งนับวันจะหาดูได้ยาก ทำให้กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน และเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์